เห็นเงียบๆนะคะ พันธมิตรเพียบนะจ๊ะ ลิซ่าค่ะขึ้นปก Wkorea นะคะ ตกแม่ๆฟากอินเตอร์มาได้เพียบเลยค่ะ โดยเมื่อคืนนี้นะคะ W ใจดีค่ะ มีการปล่อยปกนะคะ ถึง สี่ ปกของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ฉบับเดือนสิงหาคมที่จะวางจำหน่ายออกมาให้เราได้ดูค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีการอวยลิซ่าหนักมากนะคะ ในแคปชั่นค่ะบอกว่าเธอคือราชินีเรโทรนะคะ ประมาณว่าเป็นนักร้องร่วมสมัยค่ะ แต่พอจับมาแต่งลุคที่เป็นกลิ่นอายย้อนยุคแล้วเนี่ย มันก็ลงตัวแบบสุดๆเลยทีเดียวนะคะ จนคุณนั้นสามารถสัมผัสได้ก็ปังจริงๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าลุคนี้นะคะ ต้องบอกว่าแหวกแนวนะคะ จากลุคก่อนๆของน้องลิซ่ามากๆเลยเนาะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ แล้วพอได้รู้เนี่ยก็แทบจะเป็นลมค่ะ เพราะว่าลูกสาวนะคะใส่ชุดว่ายน้ำอยู่อะค่ะ เอาจริงๆ แอดไม่ได้โกหกนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เขียนว่า swimming suit นะคะ นั่นก็คือชุดว่ายน้ำนะ แบรนด์ซิลีนั่นเองค่ะ แถมนะคะ ตอนนี้ค่ะ ต้องบอกว่ามันก็โซเอาเหมาหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย บลิงเนี่ยตาไวมากๆเลยนะ พอรู้เท่านั้นค่ะ ต่างก็ไปซื้อนะคะ ไปจับจองกันค่ะ จนมันนะคะ ถูกเหมาหมดเกลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนฟาก เอฟ ซี Inter ค่ะ ของแม่ห่านนะคะ อย่างนักร้องคนดัง Rihanna เนี่ยแหละค่ะ ต่างก็ถูกใจนะคะ ใน W เกาหลีเล่มนี้มากๆเลยนะคะ โดยถึงกับเอ่ยปากค่ะว่า like mother นะคะ like daughter ค่ะ ก็เปรียบประมาณว่าลิซ่าเนี่ยเอ่อกับ Rihanna เนี่ยเหมือนแม่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือได้ว่านะคะให้เกียรติมากๆเลยนะคะ และเท่านั้นก็ยังไม่พอค่ะ เอฟ ซี แม่ห่านนะคะ อีกเพจหนึ่งค่ะ เขาก็ยังมีการบอกด้วยนะคะว่าถ้าโซโล่ลิซ่ามาเมื่อไหร่เนี่ย เดือนสิงหาคมใช่ไหม ติดตามเพจฉันไว้นะ เดบิวต์เมื่อไหร่ค่ะ ฉันจะ support เธอ โห เป็นไงบ้าง ฟังแล้วก็ชื่นใจเลยเนาะ แม่แม่ฟากอินเตอร์ค่ะ จากเพจที่ติดตาม Rihanna นะคะ ต่างก็ขานรับโซโล่ของลิซ่ามากขนาดนี้เลยนะคะ เห็นแววปังฟากอินเตอร์ลำไรลำไรเลยนะ ต้องบอกว่าเห็นเงียบๆแบบนี้นะคะ ลิซ่าก็พันธมิตรเพียบนะจ๊ะ ก็ดีใจแทนน้องเนาะที่มีคนชื่นชมเธอนะคะ แล้วก็รอที่จะ support โซโล่ของเธออยู่เพียบเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ เลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังเนาะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า